สวัสดีค่ะ วันนี้ฤกษ์ดียามดี ยกเสาเอกเสาโท บ้านน้องนางหวานกันค่ะ 11 มีนาคม 2565 เวลา 8:39 นาที
เก่งจังเลย
เรามาดูขั้นตอนในการทำพิธีกันค่ะ เริ่มจากการโปรยใบเงินใบทองนาครองที่เสาเอกก่อนนะคะ
แบบนั้นแหละแล้วก็จับมือเอานั่นแหละแบบนั้นแหละ
อธิษฐานเอาอยากได้
หรือนั่นไปวางข้างล่างก็ได้นั่นแหละเดี๋ยวก็เทปูนอะไรก็ทับหมด
ต่อมาเราก็จะตามด้วยวางแผ่นเงินแผ่นทองต่อนะคะ
ตอกหรือวางคะ
วางมันเอาตอกไปไหนไม่ได้หรอก เอาวางตั้งก็ได้วางตั้ง
และสุดท้ายที่ไม้มงคลค่ะนำมารองไว้ที่เสาเอกสุดท้ายเลยค่ะ
อธิษฐานเอา อยากได้อะไรพูด นี่เสาเอกนั่นเสาโทใส่หลุมเดียวเหรอคะบ้านนี้อยู่เย็นเป็นสุข เฮงเฮงรวยๆอยู่แล้วมีความสุข อยู่แล้วรวย ระวังเกี่ยว
ตอนนี้เราก็มาทำพิธีกันที่เสาโทกันต่อเลยนะคะ ขั้นตอนการทำก็จะเหมือนที่เสาเอกหมดเลยค่ะ
อธิษฐาน
ทำเหมือนกันเลยค่ะ โปรยใบเงินใบทอง
บ้านนี้อยู่แล้วมีความสุข
หน้า
อยู่เย็นเป็นสุขเฮงๆรวยๆ
แล้วก็วางแผ่นเงินแผ่นทอง ตามด้วยไม้มงคล หลังจากนั้นเราก็จะมาปิดทองที่เสาเอกกับเสาโทกันค่ะ เสาละ9ใบนะคะ จะได้เจริญรุ่งเรือง มีเงินมีทองใช้ค่ะ จุดธูปจุดเทียนไหว้ขอพรกันค่ะ
ใครจะเป็นเจ้าของบ้านจุดเลยลูก <laughs> อ่ะขอพร หนูนั่นแหละ
เจ้าของบ้านหรือน้องน้ำหวานขอพรค่ะ
ทูบโดนเหรอ <laughs> วันนี้วันดี มายกแล้วยกให้พี่เขาประคอง อ่ะ อ่ะ
ยกเสาเอกบ้านน้องน้ำหวาน
อ่ะหนูเกาะแม่ก็ได้ลูก
ได้ฤกษ์ 8:39 น.นะคะ
เอาเราไม่โปรยนี่เหรอโปรยทีหลังเลย
เดี๋ยว
โปรยเหรียญ
ยกสองต้นแล้วก็โปรย โอ้ตอนนี้เดี๋ยวช่างแยกกันเดี๋ยวไม่ได้ยก
อ๋อไม่ได้โปรยใต้หลุมเหรอโปรยนี่เหรอ อ๋อหนูคิดว่าโปรยข้าง
ยกเสาโทบ้านน้องน้ำหวาน
น้ำหวานเกาะคุณพ่อก็ได้ลูก อ่ะเกาะ
ค่ะ หลังจากที่เรายกเสาเอกเสาโท ทำพิธีเสร็จแล้ว เราก็จะโปรยถั่วเขียวงาดำข้าวตอกเหรียญเงินเหรียญต่างๆที่เสาเอกและก็เสาโท และรอบๆบ้านของน้องน้ำหวานนะคะ
โปรยรอบบ้าน โอเค อยู่เย็นเป็นสุข อยู่แล้วรวย เฮงๆรวยๆนะจ๊ะ
พบกับน้องหวานแฟมิลี่ใหม่นะคะ บ๊ายบาย